อันยอง สวัสดีทุกคน พบกันเช่นเคยกับช่องโอติ่ง ทุกวันนี้ Instagram เป็นสื่อโซเชียลมีเดียที่เปิดโอกาสให้แฟนคลับได้ใกล้ชิดกับคนดังมากยิ่งขึ้น นอกเหนือจากการที่เห็นพวกเขาแสดงผ่านหน้าจอ วันนี้นะครับ โอติ่ง รวบรวมลิสต์ สิบ นักแสดงหญิงชาวเกาหลีที่ได้รับความนิยม โดยจัดอันดับจากยอดผู้ติดตามบน Instagram อ้างอิงจากเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบ โอติ่ง Top สิบ ขอเสนอ สิบ อันดับนักแสดงหญิงชาวเกาหลีใต้ที่ได้รับความนิยมสูงสุดบน Instagram จะมีใครกันบ้างมาดูกันเลย อันดับที่ สิบ ตกเป็นของ Park Minyoung โดยเธอมียอดผู้ติดตามบน ไอ จี ถึง เจ็ดจุดห้า ล้านคน Park Minyoung นะครับ เดบิวต์ผลงานการแสดงของเธอในปี สองพันหก จากละครซิทคอมเรื่อง High Kick หลังจากนั้นเธอก็มีผลงานการแสดงต่างๆมามากมาย ซึ่งผลงานช่วง สองสาม ปีให้หลังของเธอมานี้เป็นแนวโรแมนติกที่ถูกใจแฟนๆหลายคน ไม่ว่าจะเป็นบทบาทของเลขาคิมในซีรีส์ What's Wrong with Secretary Kim ในปี สองพันสิบแปด บทบาทของซองด็อกมีในซีรีส์ Her Private Life ในปี สองพันสิบเก้า และบทบาทล่าสุดอย่างมกแฮวอนในผลงานซีรีส์โรแมนติกละมุนหัวใจ When the Weather is Fine ในลำดับถัดมาอันดับที่ เก้า ตกเป็นของ Joy Red Velvet โดยเธอมียอดผู้ติดตามบน Instagram อยู่ที่ แปดจุดเจ็ดสี่ ล้านคน Joy Red Velvet หรือพักซูยอง เดบิวต์จากการเป็นศิลปินไอดอลเกิร์ลกรุ๊ป Red Velvet เมื่อปี สองพันสิบสี่ ก่อนจะมีผลงานในฐานะแสดงผ่านซีรีส์ The Liar and His Lover ในปี สองพันสิบเจ็ด และมีผลงานต่อเนื่องในเรื่อง Tempted ในปี สองพันสิบแปด โดยนอกจากงานแสดงของเธอแล้ว เธอยังร้องเพลง โอ เอส ที Original Soundtrack ซึ่งประกอบซีรีส์ทั้งในเรื่องที่เธอแสดงเองและเรื่องอื่นๆอีกหลายเพลงอีกด้วย ซึ่งในปี สองพันยี่สิบ นี้เธอได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์เพราะมากๆ ถูกใจโอติ่งสุดๆ ในชื่อเพลง Introduce Me a Good Person จากซีรีส์เรื่อง Hospital Playlist ต่อมาในอันดับที่ แปด Krystal จอง หรือชองยูจอง โดยเธอมียอดผู้ติดตามบน Instagram กว่า แปดจุดเก้าหนึ่ง ล้านคน Krystal เดบิวต์จากการเป็นศิลปินไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปวง เอฟ เอ็กซ์ ในปี สองพันเก้า ก่อนจะมีผลงานเดบิวต์ซีรีส์เรื่องแรกในปี สองพันสิบ จากซีรีส์ More Charming by the Day หลังจากนั้นเธอมีผลงานให้ได้รับชมอย่างต่อเนื่องอย่างเช่น The Ace ในปี สองพันสิบสาม The Bride of Habaek ในปี สองพันสิบเจ็ด และในปลายปี สองพันยี่สิบ นี้ Krystal กำลังจะคัมแบ็กงานแสดงซีรีส์แนวดราม่าระทึกขวัญ เกี่ยวกับการทหารเรื่องใหม่ Search แสดงร่วมกับจางดงยุน อย่าลืมรอติดตามชมกันนะครับ อันดับที่ เจ็ด ตกเป็นของคิมโซยอน โดยเธอมียอดผู้ติดตามบน Instagram ถึง เก้าจุดสี่ห้า ล้านคน คิมโซยอน นักแสดงสาวผู้เติบโตในวงการบันเทิงมาอย่างดี ซึ่งโอติ่งได้เคยพูดถึงเธอไปแล้วในคลิป โอติ่งรีวิวซีรีส์คิมโซยอน ราชินีแห่งดาราเด็ก ซึ่งเธอเป็นหนึ่งในน้องนักแสดงสามคนจากตระกูลคิม คิมแซรน คิมโซยอน และคิมยูจอง เธอเริ่มต้นเส้นทางในฐานะนักแสดงด้วยวัยเพียง เจ็ด ปี มีประสบการณ์ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานกว่า สิบสี่ ปี และผ่านประสบการณ์มามากกว่า สามสิบ ผลงาน จนเธอเติบโตกลายเป็นนักแสดงนำผู้ใหญ่อย่างเต็มตัว เมื่อปีที่ผ่านมา คิมโซยอนได้รับความรักมากมาย ผลงานซีรีส์ย้อนยุค The Tale of Nokdu ในปี สองพันสิบเก้า และ Original ซีรีส์โรแมนติกวัยรุ่น Love Alarm จาก Netflix เชื่อว่าหลายๆคนคงกำลังรอชม Love Alarm ซีซั่นสองกันอยู่ โดยเรื่องนี้อยู่ในขั้นตอนรอกำหนดวันฉายอย่างเป็นทางการ และอาจเป็นผลงานการแสดงเรื่องสุดท้ายของเธอ หลังจากที่เธอประกาศว่าจะไปเรียนต่อและใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดา คาดว่าจะพักงานแสดงไปอย่างไม่มีกำหนด เชื่อว่าแฟนๆของเธอได้คิดถึงเธอกันอย่างแน่นอน ลำดับถัดมานะครับ อันดับที่ หก ตกเป็นของ Song Hyekyo โดยเธอมียอดผู้ติดตามบน Instagram ถึง สิบจุดหกแปด ล้านคน Song Hyekyo เป็นนักแสดงขวัญใจคอซีรีส์ที่ได้รับความรักและความนิยมมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ผลงานระดับตำนานอย่าง Autumn in My Heart ในปี สองพัน หรือชื่อภาษาไทยรักนี้ชั่วนิรันดร์ Full House ในปี สองพันสี่ ชื่อภาษาไทยสะดุดรักที่พักใจ ก่อนที่จะกลับมาได้รับกระแสความนิยมทั่วเอเชียอย่างสุดขีดอีกครั้ง ผ่านผลงานซีรีส์ยอดฮิต Descendant of the Sun ในปี สองพันสิบหก ชื่อภาษาไทยชีวิตเพื่อชาติรักนี้เพื่อเธอ และผลงานล่าสุดของเธอก็คือซีรีส์ Encounter ในปี สองพันสิบแปด อันดับต่อมาอันดับที่ ห้า ตกเป็นของน้องผัก Park Shinhye โดยเธอมียอดผู้ติดตามบน Instagram ถึง สิบจุดแปดเก้า ล้านคน Park Shinhye ถือเป็นหนึ่งนักแสดงที่รู้จักกันในฐานะนักแสดงเด็ก โดยเธอเดบิวต์จากซีรีส์อันโด่งดัง Stairway to Heaven ในปี สองพันสอง หรือที่คนไทยรู้จักกันดีในชื่อ ฝากรักไว้ที่ปลายฟ้า ก่อนจะพัฒนาฝีมือการแสดงจนเติบโตเป็นนักแสดงวัยผู้ใหญ่ระดับแถวหน้าของวงการ ผ่านผลงานซีรีส์มากมาย อาทิ The Heirs ในปี สองพันสิบสาม Pinocchio ในปี สองพันสิบสี่ Doctors ในปี สองพันสิบหก และ Memory of Aramba ในปี สองพันสิบแปด ในปี สองพันยี่สิบ นี้ Park Shinhye เพิ่งมีผลงานภาพยนตร์ซอมบี้ Alive ร่วมกับ ยู อาร์ อิน และกำลังจะมีผลงานซีรีส์ใหม่ Sisyphus The Myth ร่วมกับโชซึงอู อันดับต่อมาอันดับที่ สี่ ตกเป็นของยุนอา Girls' Generation โดยเธอมียอดผู้ติดตามบน Instagram ถึง สิบเอ็ดจุดหกห้า ล้านคน ยุนอาโซนยอชีเดเป็นอีกหนึ่งคนดังในวงการบันเทิงที่ประสบความสำเร็จอย่างมากทั้งในฐานะศิลปินและนักแสดง สำหรับงานด้านการแสดงยุนอาก็ทำได้ดีทั้งในสายซีรีส์และภาพยนตร์ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ Prime Minister and I ในปี สองพันสิบสี่ The เค ทู ในปี สองพันสิบหก และ The King in Love ในปี สองพันสิบเจ็ด ภาพยนตร์อย่าง Confidential Assignment ในปี สองพันสิบเจ็ด และ Exit ในปี สองพันสิบเก้า นอกจากนี้ในปี สองพันยี่สิบ ยุนอาเตรียม comeback ผลงานการแสดงซีรีส์ใหม่ Hush แสดงร่วมกับนักแสดงรุ่นพี่ชื่อดัง ฮวังจองมิน มาถึง top ทรี ในอันดับที่ สาม ตกเป็นของ อีซองคยอง โดยเธอมียอดผู้ติดตามบน Instagram ถึง สิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่ ล้านคน อีซองคยอง เริ่มต้นเส้นทางในวงการบันเทิงในฐานะนางแบบ ก่อนจะผันตัวมาเป็นนักแสดง ซึ่งเธอเดบิวต์ผลงานซีรีส์เรื่องแรกจาก It's Okay That Love ในปี สองพันสิบสี่ ก่อนที่จะขึ้นแท่นรับบทนางเอกเต็มตัวจากซีรีส์เรื่อง Weightlifting Fairy Kim Bok Joo ในปี สองพันสิบหก หรือนางฟ้ายกน้ำหนักคิมบกจู และมีผลงานล่าสุดในซีรีส์แนวการแพทย์อันโด่งดังในบทบาทคุณหมอชาอึนแจ จากเรื่อง ด็อกเตอร์โรแมนติก สอง มาถึงอันดับที่สอง อันดับที่สองของเราก็คือซูจี หรือแบซูจี สาวน้อยรักแรกแห่งชาติ โดยเธอมียอดผู้ติดตามบน Instagram ถึง สิบสองจุดเก้า ล้านคน ซูจีเดบิวต์ในฐานะวงเกิร์ลกรุ๊ป Miss A ก่อนที่จะเริ่มผันตัวมาสู่เส้นทางการแสดง โดยเธอเริ่มเดบิวต์ผลงานการแสดงผ่านซีรีส์ Dream High ในปี สองพันสิบเอ็ด และพิสูจน์ความสามารถด้านการแสดงที่พัฒนาขึ้นอย่างไม่หยุดยั้ง ผ่านผลงานมากมาย อาทิ While You Were Sleeping ในปี สองพันสิบเจ็ด และ Vagabond ในปี สองพันสิบเก้า และผลงานล่าสุดในเดือนกันยายนนี้ หนังสั้นที่สนับสนุนโดยเครื่องสำอางแลมโคม ถ้ายังมีของฉันหลงเหลืออยู่ที่บ้านของเธอ นั่นก็ไม่ใช่การเลิกลา ที่ซูจีได้ถ่ายทอดเรื่องราวที่ขอให้ผู้หญิงทุกคนมีความสุข เพื่อส่งกำลังใจ ความมั่นใจให้ผู้หญิงทุกคน ซึ่งหากใครได้ดูคลิปที่โอติ่ง Unboxing Lancôme X Suji Beauty Book Obsession with Suji ที่ซูจีได้ผลิตและจำหน่ายแค่ หนึ่งพัน เล่มเท่านั้น แม้ซูจีไม่ได้เผยแค่เสน่ห์ที่เห็นผ่านสายตาเท่านั้น แต่ยังเน้นไปที่หัวใจที่งดงามของเธออีกด้วย โดยรายได้จากการขายทั้งหมดจะนำไปบริจาค และนำไปซื้อผ้าอนามัยให้กับผู้หญิงที่มีรายได้น้อยในเกาหลีใต้ และผลงานในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบ นี้ เตรียมปักหมุดรอเจอซูจีกันได้ในซีรีส์ใหม่ Startup แสดงร่วมกับนัมจูฮยอก
못할 건 뭐야?
คิมซอนโฮ และคังฮันนา
청 춘 코딩 로맨스.
스타트업 시월 첫 방송.
มาถึงอันดับสุดท้ายอันดับที่หนึ่ง ตกเป็นของ ไอ ยู เจ้าของฉายา Nation Little Sister น้องสาวเกาหลี โดยเธอมียอดผู้ติดตามบน Instagram ถึง สิบห้าจุดห้าสาม ล้านคน ไอ ยู นอกจากจะเป็นที่รู้จักในฐานะนักร้องสาวเสียงคุณภาพแล้ว ปัจจุบันเธอยังกลายเป็นหนึ่งในนักแสดง ที่มีฝีมือคุณภาพคับแก้วประดับวงการบันเทิงเกาหลี โดยเธอเดบิวต์ผ่านซีรีส์ Dream High ปี สองพันสิบเอ็ด เช่นเดียวกับซูจี ก่อนจะมีผลงานการแสดงมาอย่างต่อเนื่อง อาทิ You Are the Best อีซุนชิน ในปี สองพันสิบสาม The Producers ในปี สองพันสิบห้า Moon Lover ในปี สองพันสิบหก My Mister ในปี สองพันสิบแปด Persona ในปี สองพันสิบเก้า และผลงานล่าสุดที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม ผ่านบทบาทนายหญิงจางมันวอน ในซีรีส์ Hotel Del Luna และโปรเจกต์ล่าสุดของ ไอ ยู กับภาพยนตร์เรื่องใหม่ Dream ที่เธอได้ร่วมแสดงกับนักแสดงระดับแถวหน้าของวงการอย่างพักซอจุน มีแผนเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เหล่ายูแอนนาอดใจรอกันได้เลย เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ สิบ อันดับนักแสดงหญิงเกาหลีที่ได้รับความนิยมสูงสุดบน Instagram ติ่งซีรีส์เกาหลีชอบใครกันบ้าง และได้ติดตาม Follow พวกเธอกันหรือยัง ถ้ายัง รออะไรล่ะครับ ไปกด follow ไอ จี กันได้เลย สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราโอติ่ง ก็สามารถติดตามพวกเราได้ในช่องทางต่างๆที่ขึ้นอยู่ได้เลยนะครับ ไปกด Follow ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กด Retweet กันได้นะครับ อันยอง